สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพบกับสาวดอยนาแก่คือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้มากินตำบักหุ่งนำกันค่ะ กินข้าวเที่ยงนำกัน กับปลาทอดแดดเดียวเด้อค่ะนี่แซ่บๆกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะฝีมือสาวดอยเด้อค่ะเฮ็ดเองค่ะปลา นี่ค่ะปลาแดดเดียวที่สาวดอยเฮ็ดนะคะ ปลาดอยบางท่านเพิ่นก็ มักปลา ปลาหยังปลาตากแห้งเนาะค่ะแต่สาวดอยมักแดดเดียวเพราะว่าเราเอาแค่แดดเดียวเด้อค่ะวิธีตากเนาะค่ะ วิธีทำก็บ่ได้มีหยังมากมายค่ะแค่เอาปลาเนาะค่ะใส่เกลือผงชูรสแล้วก็ รสดีจักหน่อยแค่นั้นค่ะคลุกๆๆใส่กันแล้วก็ไปตากแห้งเนาะค่ะจักแดดหนึ่งนะคะแล้วก็กลับด้านแค่นั้นเองค่ะจักครึ่งมื้อหรือว่าจักบ่ายสองบ่ายสามแล้วก็มากลับด้านแค่นั้นพอแล้วก็ไปทอดค่ะมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันผักสลัดก็มีเด้อค่ะกินตำบักหุ่งนำกันเนาะค่ะแซ่บๆค่ะ ผักสลัดอ่อนๆค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะตำแบบบ้านๆเฮ็ดเองเนาะค่ะ ตำใส่บักกอก ซิมเบิ่งปลาฝีมือเจ้าของกันเด้อค่ะ แซ่บค่ะพอดี ที่จริงเฮ็ดบ่ยากเลยเด้อค่ะ บ่ต้องปรุงรสหยังมากมาย แต่ว่าระวังตอนเฮ็ดนี่ให้มันเค็มแค่นั้นเองเค็มเกินไปก็บ่แซ่บนะคะ ลองกะให้มันได้ ปลาเลี้ยงเด้อค่ะธรรมชาติในสระ บ่แม่นสระสาวดอย สระพ่อ เป็นสระของพ่ออีกอันหนึ่งค่ะ เพิ่งสูบ บ้านนอกเขาก็มักสูบปลาเนาะค่ะ แต่สาวดอยนี่เลี้ยงแบบที่มันโตใหญ่ๆค่ะ มันอยู่ค่ะเหลืองๆค่ะแซ่บๆสาวดอยนี่สิเลี้ยงให้โตใหญ่ๆค่อยเอามากินอันนี้พ่อเพิ่น บัดนี้เพิ่นเห็นบ่โตน้อยเพิ่นก็บ่ค่อยอยากกินกัน เพราะว่าสิไปขาย สาวตอยก็เลยบอกบ่ต้อง เฮ็ดให้กิน แซ่บ มาเฮ็ดแดดเดียวเลยค่ะ แซ่บแซ่บ เผ็ดเด้อค่ะ ตำบักหุ่ง บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะค่ะ เผ็ดแฮง แต่ว่า ส่วนตัวแล้วสาวตอยบ่มักกินปลาตัวน้อย เพราะว่าเนื้อมันยากกิน แล้วสาวตอยคิดว่าน่าสิทอดให้มันกรอบกว่านี้อีกจักหน่อย แซ่บๆ เนาะ แซ่บค่ะ มักพอดี บ่เค็มจนเกินไป นี่ค่ะก้าง ย้านก้าง แซ่บค่ะ ตำใส่มะกอกแล้วค่ะ เนื้อหมัก กับปลา หมึกอยู่ในนี่แหละค่ะ เอาอีกสักคำก่อน <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ด ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะค่ะ แซ่บค่ะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกนำแน่เด้อค่ะ เพื่อที่สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเนาะค่ะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกมาโดยตลอดเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆ เรื่อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยหลายๆ เด้อค่ะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ อิ่มอีหลีค่ะ <laughs> อิ่มอีหลี โอ้ย แซ่บค่ะ ปลายังให้เบิ่งนะ ฝีมือเจ้าของ โอ้ย เหลืองอ่องต่องค่ะ ปลาแดดเดียวนะคะ ไปแล้วค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อๆ ไป สวัสดีค่ะ